ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเย็นเนาะสี่โมงแล้วเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวมาใส่บ่วง ใส่บ่วงตรงนั้นครับ ตรงที่ติดหนูพุก มาครั้งก่อนเนาะยังมีอีก เมื่อเช้าก็ มันเขี่ยดินถมบ่วง แล้วก็ชนบ่วง งัดบ่วงขึ้น ก็เลยไม่ได้เลย เมื่อเช้า วันนี้มาติดตามอีก เราจะดักอ้อมตรงนั้นเลย ว่าจะดักหมดไหม บ่วงเนี้ย ดักเน้นๆเลยเฉพาะหนูพุก ว่าจะดักหมดไหม ไปติดตามครับ ตามหาตามล่าหนูพุก หนูแผง จะมาอีกไหม หมายเก่า นั่นแหละ มันเป็นรอยหนูหรือรอยตัวเงินตัวทอง เอฟ ซี ทุกคน เนี่ย รอยลากขาไปนู่น นู่น นี่ดักไปนู่นนี่รอยลากขาเนี่ยโอ้ลากหางไม่ใช่ลากขา มีแต่รอยนี่ นี่ มีแต่รอยหางรอยขา ใหญ่ๆใหญ่ๆมันยังอยู่ เนี่ยเราสับไว้สับยกไว้ เนี่ยเราสับเทินไว้เทินไว้ เนี่ย อันนี้มันสองชั้นสามชั้นเลยเนี่ย เนี่ยชั้นบน ชั้นล่างเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ ห้าหลังตรงนี้ฝั่งนี้ห้าหลัง เดี๋ยวจะเอาฝั่งนี้ เสียบเสียบไว้นู่นดักฝั่งนู้นด้วย ห่างๆนะติดติดกันแถวนี้แหละ จะเอาให้ได้ <laughs> ไปลุ้นกัน เหลือ มันยังเหลืออยู่ นี่มันออกทางมันออกไปทางโน้น แต่ทางนี้ไม่รู้มันออกทางไหน ดักเสร็จแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคนดักแค่มุมนี้แหละนะ มุมนี้เส้น คูคันนานี้ไปนู่น ดักแค่นี้พอ ยี่สิบหลังขาดหลังหนึ่ง หลังนี้ขาด ประมาณยี่สิบหลัง จะมานไหมเราเน้น เน้นหนูพุกเนี้ย สิคือบ่หนูพุกอ่ะ จบปริญญาบ่ <laughs> ไป กลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมายามให้ดู ผมปิดเตาถ่านนะครับ เอฟ ซี ทุกคน ปิดเตาแล้ว เตาหลังเตานี้ แล้วก็ บ่วงที่ขาดเอาไว้นี่แหละ นี่ได้กล้วยนะกล้วยหนึ่งเครือครับ ลอยนกมันกิน ลอยนกลอย หนูมันกิน น้าเจ้าของนาเขาให้มาครับ เดินมาถึงรถก็ วางไว้ในตะแกรงรถแล้วก็เลยเอามา ใส่ตรงนี้ไว้ น้าเจ้าของนาเขาให้ มีแต่กล้วยตามคันนาเต็ม นี่ ขอบคุณน้าเจ้าของนาครับ ได้กล้วยหนึ่งเครือเนาะ นี่ขี้ ขี้นกหรือมั้งนี่ขี้นกขี้หนู ไปพรุ่งนี้เช้าจะมายาม บ่วงดักหนูเนาะ สิคือบอสิหมานอยู่บอ หนูจบหลักสูตรบอ <laughs> เมื่อเช้ามันดันบ่วงก็เลยมาแก้แค้น นี่ ครั้งนี้ ไป สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับ เอฟ ซี ทุกคน เช้านี้ มายามบ่วง บ่วงสิ่งดีดที่เรา มาดักซ้ำ ซ้ำหมายเก่าเนาะ เอารถมาจอดถึงที่เลยนี่ นี่นี่ ขนาดนี้แหละ มันมีดีดอยู่นั่น มีดิ้นอยู่ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นหนูพุกหรือจะเป็นหนูท้องขาว ซ้ำมาซ้ำหมายเก่า ซ้ำมาสามครั้งแล้วครั้งครั้งที่สามนี้แล้ว ครั้งที่หนึ่งได้ตัว ไปตัวหนึ่ง ครั้งที่สอง มันงัดบ่วง งัดบ่วงเราขึ้นแล้วก็เขี่ยดินถม นี่รอบที่สาม จะได้ตัวไหม จะเป็นหนูพุกหรือจะเป็นหนูท้องขาว แต่เราเน้นหนูพุกเนาะเนาะ กับบรรยากาศ ท้องทุ่งนาสีเขียวสีทอง ไป พยายามเลยครับว่าจะมันไหม คือบ่จะคือบ่ ใช่เหรอมีดิ้นเหรอ มันมีดีด ไม่ใช่มีดิ้นนี่นะมันมีดีด มีดิ้น นั่นนั่นนั่นมีดิ้นครับ เราสับยกไว้ตรงนั้นน่ะ เราเสียบไว้ นี่หลายชั้นเลย นู่น มีตรงนู้นด้วย ได้ยินเสียงร้องใหญ่เลยนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ โอ้เละเลย เอฟ ซี ทุกคนเละเลยเนี่ย ใหญ่ big size big size อีกแล้วครับ เราถ่ายไม่ให้ดูหรอก นี่ มันเปิดรูนี้ นี่มันเปิดแล้ว รูนี้เปิดแล้ว แต่ไม่มาวิ่งวิ่ง ไม่วิ่งมาทางนี้ แล้วบ่วงบ่วงเราอยู่ อยู่ข้างในนี้ก็มี นี่บ่วงเราอยู่ข้างในก็มี ได้ตัวแรกแล้ว บ่วงเราตรงนี้ก็มี หลายชั้นเลย มันมีหลายตัวเนาะ เดี๋ยวผมจะมาซ้ำอีกครับ ได้ไปแล้วตัวนี้ มันดักตรงนี้ดีด นี่ ออกจากรูนี้ ดีดรูนี้ ดีดบ่วงนี้นี่ แล้วบ่วงนั้น บ่วงนั้นดีด มาเจอบ่วงนี้ ระดับหนึ่งสองสาม แล้วก็อาจจะรัดเอวแล้วนั่นนะเนาะ นี่นี่เดี๋ยวจัดการก่อน กลัวมันหลุดเนาะ เดี๋ยวกลัวยางมันขาดเนาะยางยางมันอันนั้นแล้ว ยางไม่สบายแล้ว <laughs> เดี๋ยวจัดการก่อนครับ แต่หลังนู้นมีดิ้นอยู่ครับหนึ่งหนึ่งหลังตรงนั้น มันมีร่องน้ำแล้วดักไว้ ไม่รู้ว่าตัวอะไรดิ้นอยู่นั้น เดี๋ยวจัดการหลังนี้ก่อน โอ้ครับแล้วเจ้าของนาเขาก็เตรียมออกจากบ้านแล้ว <laughs> เมื่อกี้ ไม่รู้ก็นางเขาอยู่ทางโน้นด้วย หลังโรงพัก จัดการก่อนเนอะยางเกือบขาด ครับผม ติดหนูกับติดนก ติดนกตัวหนึ่งเนาะ ไปขออนุญาตยามครับ ยามฝั่งนู้นอีก ครับผม กูบ่วงเสร็จแล้วครับ เอฟซีทุกคน ถือว่าหมานอยู่ครับเนี่ยเนาะ ได้หนูพุกตัวหนึ่ง อาจจะเป็น รุ่นลูกมันมั้ง ตัวก็ใหญ่อยู่ครับ ประมาณ สามสี่ขีดนะเนาะ อาจจะใหญ่อยู่ แล้วก็หนูท้องขาวติดฝั่งโน้น แล้วก็นก นกก็ติดตัวหนึ่งนก นกเจ้า ติดบ่วงแล้วก็ ตุย <laughs> เห็นดิ้นอยู่เมื่อกี้ พอไปทันก็ตุยแล้ว มันติดคอมันไม่รู้มันเข้ายังไงเนาะนก แล้วก็ ข้าวตรงนี้ ติดตะคุยตะเคลียร์เคลียร์คุย จน เละตุ้มเป๊ะเลย ยางเกือบขาดครับ พอเราไปจับก็ยางขาดพอดี ถือว่าหมานอยู่เนาะ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ แล้วมาสามแต้ม นกหนึ่ง แล้วก็ หนูสองตัว หนูพุกกับหนูท้องขาว แต่สองหางกับ สองขา นี่ สองหางกับสองขา เนาะ มันมันครับผม ยางนั่นน่ะ ยางขาดแล้ว นี่ยาง ยางเก่าแล้ว นี่ เหลือเส้นนี้ เส้นใหม่ เหลือเส้นใหม่ก็เลย นี่เราเราเสริม เสริมเส้นใหม่ แค่สอง สองเส้นเอง เนาะ ยางนี้เก่าจน หมดสภาพแล้ว แตกลายงาแล้วเนี่ย ยางนี้ อันนี้ยางที่เราเสริม สองเส้นนี่ก็ โอ้โห แรงเยอะจัง นี่รุ่นลูกมัน มันก็ใหญ่เหมือนกันนะนี่ สามสี่ขีดเนี่ย รุ่นนี้ มันยังเหลืออยู่ครับเนาะขุยนี้ ขุยนี้มันยังเหลืออยู่เดี๋ยว พัก สัก หนึ่งวันสองวันเนาะ มาดูสังเกตการดูก่อน นี่ นี่มันกัด กัดเชือก เพื่อนมาช่วยเนี่ย เพื่อนมาช่วยครับ มันติดอันนั้น ติดช่วง นี้ ช่วงเท้าหน้าเนี่ยแหละ มันไม่ได้ติดคอเนาะมันเข้าลึก มันเข้าลึก มันได้ติดคอเราห่างบ่วง เปิดรูบ่วง ใหญ่ใหญ่เกิน ก็เลยมันเข้าช่วงตัว โอ้ลูกมันนะ ไซส์ สามขีดหรือสี่ขีดนี่แหละ ลูกมันนี่ หางเท่านิ้วโป้งนิ้วชี้เนี่ย ไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวกลับบ้านครับดูชัดไม่ได้เนาะ นี่เท่ากับขวดนี้แหละ เท่ากับขวดน้ำเนี่ยแหละลูกมัน ใหญ่กว่านี้แหละ <laughs> โอ้โหมันๆครับผม นับดูบ่วงก็ อาจจะพอดีแล้วมั้ง เราสับสับไว้ เราเย็บไว้เย็บไว้ เดี๋ยวพักสัก หนึ่งวัน ก่อนเนาะถ้าเพื่อนมันมาอีกก็ เดี๋ยวจะมาเสริมทับอีก จะเอาให้ได้หนูพุกเนี่ย ของแซ่บ สวัสดีครับ นี่แหละครับผลงานเช้านี้ ดักหนู หมายเก่า อันนี้หนูพุกอันนี้หนูท้องขาว อันนี้นก นกเจ้า ช่วยชีวิตไม่ทันอันนี้ตัวนี้ ว่าจะไปปล่อยแล้วแล้ว มัน ไปไม่ได้ขาหัก มันตดมันโดนคอครับแล้วไม่รู้อะไรมันช่วย ก็เลยหัก มันมันครับผม นี่ก็เอาไว้ทำกับข้าวมื้อต่อไปครับ สวัสดีครับ มันมัน เดี๋ยวพัก สัก หนึ่งวันจะไปดูอีกขวยขวยหนูตัวนี้ จะซ้ำอีกเนาะอาจจะมีอีก อันนี้ตัวเมียเนาะ เราได้เมื่อวันก่อนก็ตัวผู้ ใหญ่เป็นโลเลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ เบลอๆเซ็นเซอร์หน่อยก็ อย่าว่ากันนะ <laughs> ดูไม่ชัด